สวัสดีค่ะน้องจับค่ะ
สวัสดีครับน้องจับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องจับค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะได้ยินว่าน้องจับเพิ่นฝันดีว่าสั่นเมื่อคืนนี่ล่าสุดว่าสั่น ต่อวิกต่องวดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดวังหันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขน้องจับให้มาป้ายทะเบียนรถตัวใดคะน้องจับ
แม่น ครับ ไอ้ เก้าเก้าหนึ่งแปดกับห้าเก้าหนึ่งแปดครับ
ห้าเก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะเลขทะเบียนรถน้องจับนี่ฝันว่า
ครับ ครับ
รถหายเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ห้าเก้าหนึ่งแปดเลขน้องจับให้มาเนาะค่ะถ้าผู้ใด เอาเป็นเนาะค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันค่ะ
ครับ
หนึ่งแปดหรือว่าเจ็ดแปด
เจ็ดแปดแม่นครับ
ค่ะก็คือได้เต็มๆเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วงวดนี้เนาะค่ะน้องจับเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วฝันจังใดเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
อั่น ผมฝันว่าแหม ไอ้ ไอ้พี่หนิงพารวยครับ ไอ้ ผมฝันว่าไอ้ มีผู้ชายผู้หนึ่งครับ เอาเด็กน้อย ไปจุ่มลงน้ำ เด็กน้อยแบบ มันสิบ่เต็มสามขวบหรอกครับ แต่เป็น เป็นผู้ เป็นผู้หญิงครับ
อืม
อยู่บ่อทรายนะครับ มันจะเป็นบ่อทราย
ค่ะ
ไอ้ ผมก็แบบผมเลี้ยงหมูเนาะ เกลือข้าวหมูนะ แบบเกลืออาหารหมูเอื้อย
ค่ะ
ครับ แบบก็เลยว่าเออพ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดจั่งซี้วะ เจ้าเอาลูกไผมาฆ่ามาแกล้งวะ ข้อยแจ้งตำรวจเจ้าจับเจ้าเดะวะ
อืม อืมค่ะ
บัดนี้เลาก็ย้านบัดนี้ครับ เลาก็ถิ้มเด็กน้อยครับบัดนี้ เลาก็ถิ้มเด็กน้อย ถิ้มลงน้ำแหมครับ
อืม
เด็กน้อยผู้หญิงครับเป็นตารักตารักอ้วนอ้วนแหม
ค่ะ
บัดนี้ไอ้ ผมก็เลยแล่นไปหามันครับบัดนี้ หาเด็กน้อยผมก็อุ้มมันขึ้นครับ
ค่ะ
อั่น อีหล่าว่าไอ้เป็นจั่งใดอีหล่าว่าไอ้น้ำ น้ำเข้ารูดังนั่นแหมเอื้อย
ค่ะ
มันก็สมักเนาะเอื้อยเนาะ เด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็อุ้มมันมาบัดนี้บ้านโตอยู่ไสอีหล่าบ่รู้มันก็บ่รู้เนาะเอื้อยเนาะ แบบมันเว้าบ่ได้แหมเอื้อย
ค่ะ
แบบเด็กน้อยแบบ บ่เต็มสามขวบหรอกครับ
บ่เต็มสามขวบ
บ่ครับ บ่เต็มสามขวบครับ
ค่ะ
มันก็ ผมก็ไอ้ถามมันเนาะแบบอีหล่าว่าบอกเลขอ้ายแหน่ว่า คันบอกเลขอ้าย อ้ายสิซื้อตุ๊กตุงตุ๊กตาให้นะครับ แบบตุ๊กตาเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยผู้หญิงนะครับเนาะ
ค่ะ
มันก็บอกมัน แต่ว่ามันเว้าบ่ชัดแหมครับ มันว่า ไอ้ มันว่า ศูนย์หกสามมันว่า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ครับ
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าอย่าตั๋วอ้ายเดะว่า อ้ายแฮ่งบ่มีเงินมีทองว่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ให้มาสามโต
ครับ สาม
ศูนย์หกสาม
ครับ มันว่าศูนย์หกสามมันว่า
อืมว่าว่าว่าจุนหกสาม
ครับ
อืมว่าบ่ค่อยท่องเนาะค่ะ
บ่ท่อง เด็กมันบ่เต็มสามขวบนะครับ เด็กน้อยแบบมึงแล้ว เป็นตารักตารักครับเฮ็ดตุปุอยู่
ค่ะ อืมเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงครับ
ค่ะในความฝันจั่งใดต่ออีกน้อ
ในความฝันนี่ผมก็ว่า พ่อใหญ่อันนี้เอาเด็กน้อยมาถิ้มเนาะ ผมว่า เอ้อ ผมสิแจ้งตำรวจจับบัดนี้ เลาก็เลยฟ้าวหนีครับบัดนี้
ค่ะ
ผมก็แล่นเนาะเอื้อยเนาะ แล่นไปเอาเด็กน้อยขึ้นจากน้ำแหมเอื้อย
ค่ะ
แบบผมก็ย้านมันตายเนาะ
ค่ะ
ผมก็เกือข้าวหมูไอ้ หมูหยังเกาะ หมู หมูแคะพอด พอดเบอรี่อะนะครับเอิ้น
หมูแคะ
หมูแคะพอดเบอรี่ให้ไอ้เอฟ
อืม
ซี พี่หนิงก็ได้ครับ เซฟเบิ่งก็ได้ ไปเสิร์ชเบิ่งครับ
ค่ะ
ไอ้หมูแคะพอดเบอรี่
อืม
ผมก็ เอ๊ ว่าเอาเด็กน้อยมาถิ้มจั่งใด ผมก็ว่านะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแม่นบ่ผู้เฒ่าผู้ชายแม่นบ่หรือหรือเป็นผู้หนุ่ม
เป็นผู้ชายสูงสูง สูงสูงครับ สูงสูง
เฒ่าแล้วหรือยัง
บ่เกินห้าสิบครับ
บ่เกินห้าสิบก็แสดงว่าบ่ทันถือว่าเฒ่าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะวัยกลางคนค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวเลขนี่น้องจับเพิ่นก็ให้มาแหล้วเนาะว่าเด็กน้อยบอกเนาะค่ะ
ครับ
ศูนย์หกสามเด็กน้อยบอกค่ะ
ครับแม่นครับ
แต่ถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขเอาจากความฝันของน้องจับก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันค่ะ แต่ว่าแอดนี่ก็สิเอาตัวเลขที่น้องจับเพิ่นให้มาเนาะค่ะสามตัว
ครับ ศูนย์หกสาม
ตัดเลนเอาเนาะค่ะ
ครับตัดเล่นเอาครับ ศูนย์หกสามเด็ก
ศูนย์หก
ค่ะ
น้อยครับ
สาม บ่ต้องตีเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นอยากได้ในความฝันก็สามารถตีคอมเมนต์ได้ครับผมใต้คลิปได้เนาะครับเนาะเป็นแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชมท่านอื่น
ครับ
รอบนี้มีตัวเด็ดมาฝาก เอฟ ซี บ่น้องจับ
ตัวเด็ดนี่บ่ครับไอ้
ครับ
เอาแบบเอาเด็ดเด็ดแปดสามเก้าครับ
แปดสามเก้า
ครับ หรือว่าเก้าสามแปดก็กลับนะครับ
แปดสามเก้าเก้าสามแปดสามตัว
ครับ <laughs> แล้วแต่สิตัดครับ
แปดสามเก้าเก้าสามแปด
แปดสามเก้า เก้าสามแปด
ครับ
เนาะค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ส่วนมากสิไปไทยหรือต่างประเทศคะ
ไปต่างประเทศครับ
ต่างประเทศแม่นบ่
อืม ย่ำต่างประเทศเนาะ
<laughs> ครับ
แปดสามเก้าเก้าสามแปดเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเลขที่น้องจับเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยบอกเพิ่นนี่ก็คือศูนย์
หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หกสามเนาะค่ะ
ครับแม่นครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องจับค่ะ
ครับ
ครับ
ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
ก็ ลองเบิ่งครับไอ้
ครับ
ค่ะ
บ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ
ครับ
ครับแบบ
ให้เป็นแนวทางไว้
ให้เป็น
ค่ะ
เนาะครับเนาะเป็นเป็นแนวทางไว้
แนวทางครับแนวทางเสี่ยงโชคครับ
ค่ะ
ลองลอง
ครับ
น้องจับนี่แต่ก่อนเพิ่นทำงานอยู่อยุธยาค่ะท่านผู้ชมทำงานอยู่อยุธยาแล้วแม่เพิ่นบ่สำบายเนาะค่ะ
ครับ
แม่เพิ่นป่วยค่ะ เพิ่นก็เลยต้องได้กลับมาอยู่บ้านเนาะค่ะ
มาเบิ่งแม่ล่ะครับ
ค่ะมาดูแลแม่เนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องจับนี่ก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้เนาะเพราะว่าต้องดูแลแม่ที่ป่วยเนาะค่ะ
ครับ แม่นครับเฮ็ดบ่ได้ แม่นครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ขอให้ให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ให้เข้าให้มานให้ปังค่ะเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นมีสินน้ำใจเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปค่าขนมเนาะครับเนาะ
ค่ะพอได้ค่าขนมค่ะ
<chuckles>
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องจับหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณหลาย ๆครับ
ข
ะ
ครับ
อบคุณครับขอบคุณน้องจับครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องจับค่ะน้องจับนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเกียเข่าหมูเนาะค่ะ เกี่ยวห้ำหมู แล้วไปพ้อผู้ชายเพิ่นว่าจับเด็กน้อยจุ่มน้ำอยู่เพิ่นว่า จุ่มคือสิเอาเด็กน้อยถิ่มลงไปในน้ำนี่เพิ่นว่าจุ่มปูดจุ่มปูดเพิ่นว่า เพิ่นแนมเห็นเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นว่า เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นเนาะค่ะ คือเฮ็ดกับเด็กน้อยแบบนั้น เดี๋ยวผมสิแจ้งตำรวจจับได้เพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ ผู้ชายคนนั้นก็เลย จับเด็กน้อยน่ะถิ่มลงในน้ำเลยค่ะ แล้วก็หนีไปเนาะค่ะ น้องจับนี่ก็เลยแล่นไปซอยเด็กน้อยขึ้นมาเนาะค่ะ เด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงตาฮักเพิ่นว่าไปซอยขึ้นมาแล้วก็เลยถามเด็กน้อยเนาะค่ะว่า บอกเลขอ้ายแหน่ว่าซั่นถ้าบอกเลขอ้ายนี่อ้ายสิซื้อตุ๊กตาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้นั้นเว้าบ่ทันท่องเว้าเป็นแหน่บ่เป็นแหน่เพิ่นว่าก็เลยเว้าขึ้นว่าจูนหกจามเพิ่นว่าเนาะค่ะ หรือว่าศูนย์หกสามค่ะ เป็นตัวเลขที่เด็กน้อยบอกในความฝันเนาะค่ะ เลขมากค่ะ เลขมากเลขคำนวณของน้องจับในงวดนี้เนาะค่ะน้องจับให้มาแปดสามเก้าค่ะ เพิ่นมาเป็นเลขมากเลขคำนวณไว้แล้วเนาะค่ะแปดสามเก้าค่ะ ส่วนศูนย์หกสามเป็นเลขฝันค่ะ ฝันว่าเด็กน้อยบอกเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องจับในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะค่ะ ตัดกับหมุนค่ะ ตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำกันไว้ค่ะน้องจับนี่ส่วนมากเนาะค่ะ ต่างประเทศก็เข้าทุกงวดค่ะ บอกเลยว่าเข้าทุกงวดเนาะค่ะ ต่างประเทศค่ะ แล้วก็ในไทยเนาะค่ะ งวดเข้างวดบอค่ะในไทยค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะที่สาวหนิงได้เว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ